ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ ดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ มาเช็คพลังงานความรักของคุณกันนะคะ เดือนนี้จะมีอะไรนะคะ เข้ามาให้โรแมนติกหวานแหววกันบ้าง ลองเช็คด้วยการเลือกกองไพ่สามกองตุ๊กตาสามตัวนะคะ ชอบกองไหนลงไปดู time stamp ข้างล่างได้เลย แล้วไปเช็คพลังงานความรักในเดือนนี้กันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ เช็คพลังงานความรักนะคะ เดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากความรักเนี่ย มันมีทั้งความโรแมนติก การเดินทางมาหา ไม่ว่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนต่างถิ่น หรือคนที่เคยห่างหายกันไป คนที่เคยจบความสัมพันธ์นะคะ มาก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการ return กลับมา หรือมีการเดินทางมาหาเพื่อพูดคุยสื่อสาร กันใหม่อีกครั้ง มันมีความรู้สึกที่ อาจจะมีลักษณะของคนเก่าด้วยนะคะ ในบางกรณีก็เป็นคนใหม่ด้วย แต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนยังผูกพันกันอยู่ และอยากที่จะกลับมาสื่อสารกันใหม่นะคะ ในรูปแบบที่รีแลกซ์ผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิม ความรู้สึกเจ็บปวด ความเหนื่อยจาก การที่เคยมีปัญหากัน ตอนนี้มันเหมือนกับมีบางอย่างนะคะ ที่ได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้ขยายมุมมองใหม่ ทำให้ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่แบบที่ผ่านมาแล้ว ใครที่โสดนะคะ คุณมีโอกาสจะเจอคนเก่า return กลับเข้ามาสูงมาก เป็นคนที่ยังคิดถึง ยังคงโหยหา ยังคงปรารถนาการได้เจอกันอีกครั้ง แม้ว่ามันจะมีระยะทางระยะห่างนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคเนาะ แล้วก็ทำให้การสื่อสารมันเป็นเรื่องยาก บางคนดิวกับคนต่างชาตินะคะ คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ ฟุตฟิตฟอร์ไฟอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย คุณก็อาจจะมีการไปอัปเดตนะคะ พลังงานการฝึกปรือวิชาการสื่อสารมานะคะ เพื่อที่จะกลับมาแก้ไข ความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ เพื่อให้ภาษานะคะมัน ลงตัวมากขึ้น smooth มากขึ้น และถ้าใครที่ดิวกับคนไทยนะคะ แต่ว่าโอ้มันมีความดื้อรั้นนะคะ มีความเอาแต่ใจ เอาชนะ อยากที่จะชนะกันนะคะ มากกว่าเรื่องของความรัก มันจะมีการกลับมาปรับทัศนคติกันใหม่ ปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ ไม่อยากที่จะหาเรื่องกันแล้ว อยากที่จะมีความรักดีๆมากกว่า อยากที่จะเข้ามานะคะ สื่อสารเพื่อที่จะอดทน กับความสัมพันธ์นี้ ให้ก้าวผ่านไปด้วยกัน คนคุยนะคะอาจจะมีคนที่คุยแล้วเงียบไปเลยนะคะ เงียบเหมือนตายจากแบบหายไปไหนก็ไม่รู้ ทำไมนิ่งขนาดนี้ แต่จู่ๆเดือนนี้นะคะ จะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แม้ว่ามันจะดูเหมือนจากไปแล้วหรือเปล่านะ ไม่กลับหรือเปล่านะ แต่เขาจะยังกลับมานะคะ แล้วก็กลับมาแบบอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่อะ อัปเดตจากเรื่องราวเก่าๆที่เคยมีปัญหากัน ให้กลายเป็นอะไรที่มันเข้าใจกันง่ายขึ้น อะไรที่เคยแบบไม่ยอมไม่ยอมฉันไม่ยอมเธอนะ ฉันต้องได้ประมาณนี้นะ เขาก็จะ soft ลงนะคะ จะเอาใจมากขึ้น เอาใจเขามาใส่ใจเรา ทำให้หลายๆอย่างอะค่ะ มันมีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อก่อนอาจจะเป็นรักแบบเด็กๆเนาะ วัยรุ่น อารมณ์แบบใจร้อนหงุดหงิด ไม่ยอมกัน แต่ตอนนี้คืออัปเดตพลังงานนะคะ หลังจากหายไปฝึกวิชาสักพัก กลับมาก็จะมีพลังใจนะคะ ในการที่จะนิ่งมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ยอมอลุ่มอล่วยให้กันมากขึ้น เพราะว่ามันยังมีความรู้สึกที่ยังคิดถึง ยังโหยหา ยังอยากที่จะกลับมา แล้วก็ช่วงเวลาดีๆอ่ะ มันดีมากจนเวลาที่หายไปอะค่ะ เขารู้สึกเสียดาย โมเมนต์ตรงนั้น เขารู้สึกเสียใจนะคะ ไม่น่าใจร้อนหรือว่าหายจากคุณไปในช่วงเวลานั้นเลย ส่วนใครที่มีคู่ดิวกันอยู่นะคะ บางครั้งจากที่นิ่งๆนะคะ เพราะว่าทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันเนี่ย มันจะมีการกลับมาหยอดน้ำตาลนะคะ เติมความหวาน กลับมาพูดคำหวาน มาขอโทษ มาง้อนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักมันกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง แล้วบรรยากาศมันจะเป็นอะไรที่เหมือนรีแลกซ์มากขึ้น เพราะว่าพายุของความโกลาหลนะคะ ความไม่เข้าใจมันได้ปลิวหายพัดไปแล้ว ก็เลยจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจในรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็อาจจะมีการพากันไปท่องเที่ยวนะคะ การเดินทางเขาอาจจะมาชวนคุณนะคะ ไปเดทกันนะ ไปสร้างความทรงจำดีๆนะคะ ด้วยกันในช่วงเวลาแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะเงียบหาย เลิกลาหรือว่าเคยรู้สึกไม่ดีกันมาก่อนนะคะ มันจะเป็นเดือนแห่งการงอนง้อ การขอคืนดี การยอมวางอัตตาตัวตน ความเป็นตัวฉันตัวเธอ เพื่อที่จะเลือกความรัก แล้วก็กลับมานะคะในรูปแบบที่หวานกว่าเดิม เรียกว่ามดยังต้องใส่แว่นตามองนะคะ อิจฉากันมาก เดี๋ยวเบาหวานเข้าตา มันมีอะไรที่หลายอย่างอะค่ะ ที่คุณจะได้ทำร่วมกันกับเขาในเดือนนี้ แล้วคุณอาจจะได้เป็นคนที่เลือกโปรเจกต์ด้วยนะว่า อยากจะไปไหน อยากจะไปเที่ยวภูเขา หรืออยากจะไปเที่ยวที่ไหนดี หรือว่าโควิดจะดู Netflix ที่บ้านด้วยกันดีคะ แต่ว่ามันจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น กระชับมิตรกระชับความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าใครที่เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ make love นะคะ เรื่องบนเตียงค่อนข้างจะเยอะขึ้นกว่าเดือนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีความโหยหาแล้วก็คิดถึงกันมานาน หายไปเงียบไปทะเลาะกันไปมันไม่ดีเลยนะคะ อยากจะให้บรรยากาศมันกลับมาหวานซึ้งหรือว่าสุดท้ายแล้วนะคะ การมีเธออยู่มันดีกว่าการที่ไม่มีนะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มันเป็นโมเมนต์ที่ดีอะสำหรับเดือนกุมภาถึงแม้ก่อนหน้านี้มันอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดี หรือการแบบห่างหายเงียบหาย แต่กุมภานะคะ จะมีคนรักนะคะ เข้ามาหา เข้ามาขอโอกาสใหม่ๆ เข้ามาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง และเขาจะปรับตัวนะคะ เปลี่ยนทัศนคติมุมมอง เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ มากขึ้น ยอมหมดแล้วนะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะบ่นอะไรก็บ่น อยากจะว่าอะไรก็เชิญเลย แต่เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป สุดท้ายเขาก็เลือกนะคะ ที่จะทิ้งอีโก้ของตัวเอง เพื่อที่จะกลับมาสานความรักต่อดีกว่า อย่างอนกันนานนะคะ เสียเวลาในชีวิต เอาเวลามาสร้างความรักความสัมพันธ์และความทรงจำที่ดีในเดือนแห่งความรักกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายนะคะ มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว และใครที่ดิวกับคนต่างชาตินะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปหาเขาหรือเขามาหาคุณอย่างปลอดภัยนะคะ ในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่อย่างนี้เนาะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นการสื่อสารนะคะ ที่เข้ามาขอโทษ เข้ามาเคลียร์กันในเรื่องราวที่มันไม่ลงตัวก่อนหน้านี้นะคะ เด็กดื้อนะคะ ที่เคยจากคุณไป เขาจะกลับมาเปลี่ยนเป็นเด็กน้อยน่ารักนะคะ ให้คุณได้สื่อสารหรือว่าแสดงความรักแก่กันและกัน ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักทายหัวข้อนี้กันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเดือนแห่งความรักนี้เรื่องราวความรักของคุณ คุณจะมีนะคะ พลังงานลึกลับ ความมีเสน่ห์ ความโดดเด่น มันจะมีใครสักคนนะคะที่มีความดึงดูดกับคุณมากๆ ซึ่งเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความอีโก้เยอะ เป็นคนที่มีอำนาจ มีการเงินนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบอบอุ่น เข้มแข็ง หนักแน่น หรืออายุมากกว่าประมาณ ห้าถึงสิบ ปีเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีนิสัยแบบผู้ใหญ่กว่าตัวเองเยอะกว่าวัยของเขาอะค่ะ เขาจะเข้ามานะคะ แสดงบางสิ่งบางอย่าง ที่มันจะเป็นการสื่อสารความรัก การมาเตาะมาจีบนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่มีความรักอิสระ อารมณ์ศิลปิน มีเสน่ห์ ดูดี อาจจะดูเหมือนเจ้าชู้นะ แต่จริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนหน้าตาดี แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ แต่ว่าเขาชอบ make friend นะคะ มากกว่าที่จะไปจีบคนอื่น ก็เป็นได้นะ คาแรคเตอร์คนประมาณนี้ค่ะ จะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนในวัยเด็ก เป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆนะคะ หรือไม่ก็นะ คุณอาจจะได้ดีลกับผู้ใหญ่ไปเลยอะ คนที่อายุมากกว่าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ มันจะมีคาแรคเตอร์ที่เป็นคนมีเสน่ห์นุ่มลึกในตัวเอง ถึงแม้เขาจะไม่ได้หน้าตาดี เขาจะมีเสน่ห์เท่าๆกับคนที่หน้าตาดีเลยนะคะ แต่ว่าพลังงานเนี่ยมันดูเหมือนกับเขาเป็นคนที่ดูดีอะ คือมันจะดูดีจากคาแรคเตอร์จากออร่า ไม่ว่าจะหน้าตาดีไหมก็ตามนะคะ แต่คุณจะได้เรียนรู้ความรักจากคนคนนี้ในรูปแบบที่มันเป็นการกระทำที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่เหมือนกับประสบการณ์ความรักกับคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักมาก่อน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเลิกลามาก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาเจอคุณในช่วงเวลาที่เขาตัดจบความสัมพันธ์กับคนเก่าได้แล้ว และมันทำให้เขานะคะ เคลียร์ตัวเองเพื่อที่จะกลับมาหาคุณ ถ้าหากเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เขาอาจจะมีประเด็นที่ต้องไปเกี่ยวโยงกับใครบางคน ซึ่งเป็นแฟนในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วเขาก็เรียนรู้ชีวิตกับคนคนนั้นมาสักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางกัน และมาเจอกับคุณในภายหลัง หรือกลับมานะคะสำหรับคนเก่า คือมันมีพลังงานที่หลากหลายนะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งตัดจบกับคนอื่นมา หรือเป็นคนเก่าที่เคยดีลกับคุณ แต่ไปมีชีวิตคู่กับคนอื่นสักระยะ แล้วค่อยกลับมาหาคุณในวันที่เขาเคลียร์ตัวเองจากความสัมพันธ์เก่าได้ และคนคนนี้นะคะถึงแม้จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก มีความหยิ่งในตัวเองสูง มีหน้าที่การงานหรือหน้าตาดีนะคะ และเป็นคนที่ชอบการเอาชนะมากแค่ไหน แต่เขาจะยอมให้กับคุณนะคะ เขาจะกลับมาในรูปแบบที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เขาจะแสดงความรักแบบที่ลึกซึ้งแล้วก็มั่นคงมั่นใจนะคะว่าต้องเป็นคุณ มันจะทำให้คุณไม่สับสนนะคะ ถึงแม้เขาจะเคยแบบแอบจีบคุณเงียบๆมาก่อนหรืออะไรก่อนหน้านี้ ด้วยความที่เขายังเคลียร์กับคนเก่าไม่ได้ก็ตามนะคะ แต่ว่าเขาจะตัดจบความสัมพันธ์นั้นเพื่อที่จะมาสื่อสารกับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ บางคนก็มีโอกาสนะคะเป็น soulmate twin flame เพราะว่ามันมีความแตกต่าง ความคล้ายความเหมือน ความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณจากภายใน แล้วก็เกี่ยวข้องกับรักไร้เงื่อนไขนะคะ ที่คุณทั้งคู่จะต้องเรียนรู้ร่วมกัน และเมื่อคุณก้าวผ่านนะคะ บทเรียนที่จะต้องไปอยู่กับคนอื่นสักระยะเพื่อเรียนรู้ชีวิต เรียนรู้การเข้าใจผู้คนให้มากขึ้น เมื่อถึงเวลาที่กลับมาเจอกัน มันจะเป็นรักที่มีความชัดเจนมากขึ้น มีการแสดงออกและการรับผิดชอบต่อความรู้สึกที่เป็นของตัวเองมากขึ้น คือมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะในการมองชีวิตและความสัมพันธ์ จะไม่ใช้อารมณ์หรือว่าตัดจบอะไรไปง่ายๆ หรือการเอาชนะกันและกันแบบที่ผ่านมา ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ มันจะได้เรียนรู้กับใครสักคนแน่ๆในเดือนนี้นะ กองไพ่กองนี้ และมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานมีลูกกับเขาด้วยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะ ถ้าใครที่ยังโสดอยู่นะคะ คุณจะมีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้รับการขายขนมจีบแบบรัวๆนะคะ และคุณจะได้เรียนรู้กับผู้คนมากขึ้น คุณจะมีอิสระที่จะเลือกได้นะคะว่าคุณต้องการความรักแบบไหน และจะมีคนเก่ากลับเข้ามา หรือคนที่เคยดีลกันแต่ยังไม่ประสบพบเจอโอกาส ในการสานความสัมพันธ์นะคะ จะได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่ ตัวคุณจะดูมีเสน่ห์ ดูมีคนเข้าหาเยอะ ดูมีพลังงานนะคะ ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยอยากจะครอบครองตัวของคุณนะคะ และถ้าใครที่มีคนคุยอยู่แล้ว มีปัญหากันไปก่อนหน้านี้ เงียบหายกันไปนะคะ จะมีการเดินทางมาคุยกัน หรือมีการสื่อสารผ่านโซเชียล เพื่อพูดถึงความรู้สึกนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะสานสัมพันธ์ที่มั่นคงเป็นรูปธรรมมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนใครที่แต่งงานหรือว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะมีโอกาสนะคะที่จะมีลูกหรือว่าวางแผนอนาคตที่จะมีลูกร่วมกัน คือไม่อยากเสียความรู้สึกไปกับการแบบวุ่นวายใจนะคะ กับการที่จะต้องไปเลือกคนอื่น หรือว่าไปหาใครที่ดีกว่าคนนี้ละ คุณกับเขาจะตกลงปรงใจแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าจะเลือกใครนะคะในความสัมพันธ์ จะร่วมเลียงเคียงหมอนหรือว่าแต่งงานมีครอบครัวกับคนไหนกันแน่ ถ้าคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ เดือนนี้แน่นอนต่อให้เข้ามากี่ร้อยกี่พันคนนะคะ คุณจะเลือกถูก และคุณจะรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ แต่ให้ระวังอย่างหนึ่งนะคะ คืออีโก้อัตตาตัวตนและการอยากเอาชนะ ที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับความสัมพันธ์ บางคนนะคะ พลังงานมันบอกว่าคุณจะประชดคนรักที่มามาหายหายด้วยการทำตัว friendly มีเสน่ห์และจีบคนไม่เลือกนะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานบางกลุ่มก้อนนะคะ ที่มันเข้ามา ขอให้เช็คดวงนะคะ ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นของคุณ แต่ว่ามันก็มีนะคะ คนที่เหมือนจะแหมประชดประชันกันด้วยการแบบไปหาชาวบ้านเขามาจีบ หรือว่าไปจีบชาวบ้านเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็ขอให้ระวังนะ แต่ว่าพลังงานส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นการกลับมาสื่อสารพูดคุย แล้วก็ตัดจบจากปัญหาที่มันค้างคา ความไม่กล้าที่จะบอกอะไรตรงๆอะค่ะ เพราะว่ามันยังติดความสัมพันธ์เก่า หรือว่ายังติดบางสิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้ เขาจะปลดแอกตัวเอง เพื่อกลับมาหาคุณ กลับมาง้อนะคะ กลับมาสารภาพความรู้สึก แล้วก็เป็นเดือนที่เขาอาจจะเปิดเผยนะคะ ถ้าหากใครที่ไม่เคยบอกรักกันเลย เขาจะเปิดเผยความรู้สึก และสื่อสารความลับที่เขาเก็บซ่อนมาโดยตลอด ส่วนใครที่อยากเช็คพลังงานดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ เช็คพลังงานเดือนแห่งความรักกันนะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง เดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสนะที่จะได้พบเจอนะคะกับพลังใจ พลังชีวิตใหม่นะคะ คุณจะเจอกับคนที่ดีต่อใจมากๆ แม้ว่าเขาจะดูนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยหือ ไม่ค่อยอือเท่าไหร่ เป็นคนที่ดูดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์สำหรับคุณ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ทำให้คุณมีความสุข มีความสบายใจ รอคอยแล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับเขาเสมอ เขาจะเป็นเหมือน power bank นะคะ ที่คอยชาร์จแบตเตอรี่ให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะให้โลกนี้นะคะ มีแค่เราสองคน คุณอยากจะเก็บเขาไว้นะคะ เพียงลำพังคนเดียว ไม่อยากที่จะให้ใครนะคะ มาแย่งไปได้เลย คนคนนี้เป็นเหมือนกับคนที่เป็นราชินีในใจอะค่ะ เป็นคนที่คุณตามหา คนที่คุณรอคอย คุณจะมีความมั่นใจในเรื่องของความรักนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่า คุณกับเขาเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน และเขานะคะจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันจำเป็นมากๆนะคะ ที่คุณจะต้องแคร์ความรู้สึกของตัวคุณเองมากกว่าเสียงของคนรอบข้าง คุณจะตัดสินใจอะค่ะ ที่จะฟังเสียงในหัวใจของตัวเองมากกว่า ที่จะฟังการตัดสินของคนอื่นว่า คุณไม่คู่ควรกับเขา หรือว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ เพราะงั้นนะคะ คุณจะเจอกับคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ และให้พลังชีวิต พลังใจ ให้ความรู้สึกมีความสุข เขาเป็นคนที่ฉลาด รอบรู้ มีฐานะ หรือว่ามีความเป็นตัวตนของเขาเอง ในแบบที่คุณเองก็ชอบ โดยที่แบบไม่ได้เฟก ไม่ได้เสแสร้ง ถึงจะนิ่ง ถึงจะหยิ่งยังไง คุณก็รักนะคะ มันเหมือนคุณตกอยู่ในหลุมแห่งความรักที่ทำให้ตาบอดไปชั่วขณะหนึ่งเลยนะคะ แต่เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณที่เข้าไปจีบเขา หรือเขาที่เข้ามาจีบคุณ คุณจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีของความรัก และคุณจะรู้สึกว่ามันคือพรหมลิขิตค่ะ มันจะเป็นเหมือนรักแรกพบ เป็นคนที่เสน่หาตั้งแต่แรกเจอ ทั้งที่ยังไม่เคยคุยกันเลย หรือไม่เคยรู้จักกันเลยด้วยซ้ำนะคะ บางคน แต่เมื่อเจอกันแล้วอะค่ะ จะลืมกันไม่ลง จะรู้สึกคิดถึงจนอึดอัด จะรู้สึกว่ามัน มันมีความสุข ความสงบ ความสบายใจ ความเป็นครอบครัวอยู่ในแววตาของกันและกันค่ะ โอ้เป็นความโรแมนติกมากเลยนะเนี่ย เดือนกุมภาคุณจะได้เจอคู่แท้นะคะ จะได้เจอคนที่เป็น soulmate twin flame เป็นเนื้อคู่ของโชคชะตา ใครที่โสดนะคะ มีโอกาสแจ็คพอตนะคะ จะได้เจอ จะได้สานสัมพันธ์ จะได้ไปต่อในความรักครั้งนี้ แล้วก็ถ้าเป็นคนเก่าที่เคยมีปัญหากันไปอะค่ะ บาดแผลเก่าๆนั้นจะได้รับการเยียวยา และกลับมาเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนคุย มันเป็นไปได้นะคะว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ที่คุณอยากใช้ชีวิตกับเขาจริงๆ และก่อนหน้านี้ที่คุณอาจจะพักเบรกความสัมพันธ์ไป เพราะว่าคนอื่นเขานินทา เขาไม่สนับสนุน เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เราต่างกันเกินไป คุณแม่คุณพ่อไม่ยอมรับอะไรพวกนี้นะคะ แล้วทำให้คุณต้องนิ่งหายกันไปสักระยะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเออคำพูดของคนมันไม่ได้สำคัญเท่ากับความรู้สึกของคุณเอง และสุดท้ายนะคะ มันจะมีการแบบ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แบบที่ต้องล้างพลังงานของคนอื่นที่เข้ามาเป่าหูนะคะ ในความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น และเขาเองก็จะเชื่อเสียงหัวใจของเขาให้มากขึ้นด้วย เรื่องที่อาจจะมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันไปด้วยความขัดแย้งความไม่เข้าใจ ความดื้อรั้นอะไรพวกนี้นะคะ มันจะได้รับการเยียวยา แล้วยิ่งคุณฟังตัวเองชัดเท่าไหร่อะค่ะ ยิ่งคุณให้เวลากับ การอยู่กับความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจ เสียงภายในและความรู้สึกของคุณเอง คุณจะยิ่งเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วอะมันเป็นแค่การคิดมากเกินไป ที่ทำให้มันเกิดปัญหานะคะ แล้วมันจะมีการปรับความเข้าใจเพื่อที่จะ กลับมามีความสุข กลับมาให้ความยุติธรรมกับคนรักของคุณอีกครั้ง ส่วนใครที่แต่งงานหรือว่าดีลกันไปแล้วนะคะ มันอาจจะมีโจทย์ที่คุณต้องเรียนรู้การเป็นครอบครัวทีละนิด เพราะความสัมพันธ์นี้ มัน จะอยู่กันไม่ได้เลย ถ้าหากคุณเอาแต่ เอาชนะหรือว่าเอาแต่คิดในรูปแบบความคิดของตัวเอง คุณต้องมีการแชร์การพูดคุย แล้วก็การรับฟังคนในบ้านมากกว่าคนนอกบ้าน สิ่งนี้ค่ะ คุณได้เรียนรู้แล้ว และคุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ ปล่อยวางคำคำพูดหรือว่าความคิดของคนอื่นได้แล้ว คุณจะกลับมาเรียนรู้กันใหม่ค่ะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ และคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นความรักแท้ เป็นพลังงานในชีวิต เป็นพลังใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า คนคนนี้แหละที่ช่วยเยียวยาคุณได้ ที่ช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันมี พลังที่จะสู้ต่อไปในวันข้างหน้า เพราะงั้นคุณอาจจะเคยฟังเสียงนกเสียงกา เสียงชาวบ้านมาเยอะ เสียงพ่อเสียงแม่ เสียงคนรอบตัวนะคะ มาโดยตลอด แต่เรื่องของความรักครั้งนี้คุณจะเลือกฟังใจตัวเอง และคุณกับเขาในเดือนกุมภานะคะ จะมีโมเมนต์ความโรแมนติก การได้ไปเที่ยว หรือว่าการไปใช้เวลาอยู่ร่วมกัน การไปก็ได้นะคะ การให้ของขวัญ การเดินทางมาหา การสื่อสารในรูปแบบที่เป็น ความเข้าใจกันมากขึ้น เป็นความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แล้วก็จะได้ไปที่ไหนแบบสองต่อสองด้วยนะคะ มีโมเมนต์ที่ อยากจะใช้เวลาร่วมกันแบบที่ไม่อยากจะสนใจข้างนอก คนอื่นๆ สังคม หรืออะไรพวกนี้มากนัก คุณจะวางการเอาชนะกันลงนะคะ แล้วก็จะปรับความเข้าใจกัน เพื่อที่จะเยียวยาความรู้สึกที่กังวลใจ ความลับที่ไม่เคยกล้าเปิดเผยก่อนหน้านี้ ว่าจริงๆแล้วอ่ะไปเชื่อคำพูดคนอื่นนะ เลยทำให้ความรักมีปัญหา หรือจริงๆแล้วอ่ะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ตลอดเลยนะ เพราะคนอื่นบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันจะไม่ดี ก็เลยไม่กล้าพูด ว่าชอบว่ารักว่าสนใจนะคะ ก็จะมีการเคลียร์ประเด็นการเยียวยาและการกลับมาเชื่อมสัมพันธ์แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อเรียนรู้กันอย่างแท้จริง และทำความเข้าใจตัวตนของกันและกัน โดยที่ไม่ได้ตัดสินไปเองจากคำพูดของคนอื่นแบบที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ในการค้นพบโชคชะตาความรักเนื้อคู่ และคนที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นพลังใจให้แก่กันอย่างแท้จริง ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ